สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย อุณหภูมิ สิบแปด องศา กรุงเทพอุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสนี่ถือว่า <laughs> มหัศจรรย์นะคะ วันนี้ก็เลยอารมณ์ดีค่ะ ก็เลยจะมาเก็บต้นอ่อนของเจ้าเศรษฐีพันล้านนะคะ แล้วก็มีเศรษฐีล้านล้าน แล้วก็มีต้นอื่นๆด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นตระกูล กุหลาบหินทั้งหมดค่ะ วันนี้ก็เลย ชวนทุกๆคนมา เก็บหน่อไปด้วยกันนะคะ เจ้าพวกนี้เนี่ยเป็น พืชอวบน้ำนะคะ ตระกูลกุหลาบหินหรือว่า Kalanchoe นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็มีชื่อว่า Kalanchoe delagoensis นะคะ หรือว่า Mother of Million Mother of Billion นะคะ เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีล้านล้านนะคะ ก็แล้วแต่คนไทยจะตั้งนะคะ เหตุผลที่เขาชื่อแบบนั้นก็เพราะว่า เวลาเขาออกต้นอ่อนนะคะ เขาจะออกตามริมขอบใบนะคะ แล้วก็แยกออกมาเป็นต้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีรากนะคะ พร้อมที่จะ หลุดร่วงลงไปในดินเพื่องอกเป็นต้นใหม่ต่อไปนะคะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเป็นวงรี ปลายแหลมนะคะ แต่ถ้าเกิด ปลูกในที่แดดจัดมากๆ แล้วก็แห้งแล้งหน่อยเนี่ยใบอาจจะสั้น แล้วก็ ใบอาจจะหนาอวบมากกว่านี้ แล้วก็สีใบอาจจะออกสีชมพูมากกว่านี้นะคะ อันนี้เนี่ยได้รับแดดเช้าปกติตรงนี้ณเวลานี้เนี่ย แดดจะแรงมากๆเข้ามานะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะมานั่งเก็บแบบนี้ได้ แต่วันนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยค่ะ พี่มุกรู้สึกแฮปปี้มากก็เลย <laughs> มาเก็บลูกๆเขาเอาไปโรยหน้าบ้านนิดนึงนะคะ อยากให้มีแบบ พื้นเป็นสี เขียวๆค่ะ จะเอาไปโรยที่โคนต้นลีลาวดีหน้าบ้าน ซึ่งตอนแรกเนี่ยโรยหินสีขาวไว้ แต่ตอนนี้เนี่ย เอาหินออกไปบางส่วนแล้ว แล้วก็กะว่าจะโรยเจ้าพวกนี้เพื่อให้ มีความเขียวนะคะ ทั้งๆที่เขาอาจจะ ได้รับแดดไม่ทั้งวันนะคะ ไม่ใช่แดดแรง แต่ว่าก็ รำไรพอได้นะคะ เขาก็อาจจะ ใบไม่หนามากนะคะ สีเขียวอาจจะมากหน่อยนี่ค่ะ เก็บแป๊บเดียวเห็นไหม ได้เต็ม ถาดแล้ว บางต้นมีรากแล้วด้วยอ่ะ คือเขาอยากจะ งอกเต็มที่แล้วค่ะ สนุกดีนะคะ พวกนี้ยิ่งปลูกยิ่งเยอะค่ะ แล้วก็ต้นเล็กต้นน้อย แล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็ นำไปโรยตรงนู้นตรงนี้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ บ้านเราได้นะคะ ไม้อวบน้ำเนี่ยดีตรงที่ถ้าเรารดน้ำเขาเขาก็จะโตอวบใหญ่เนี่ยตรงเนี้ย พี่มุกมีเวลารดน้ำเขาบ้าง ใบเขาก็เลยจะอวบหนาใหญ่เลย ถ้าเกิดตรงที่ที่แล้งๆนะใบเขาอาจจะสั้นกว่านี้ค่ะ เจ้าไม้อวบน้ำเนี่ย ความมหัศจรรย์ของเขาเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะ เติบโตแปรผันกับการเลี้ยงดูของเราได้นะคะ ตามแหล่งที่อยู่ของเขา ถ้าเขาอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นใบเขาก็อาจจะใหญ่ หนาเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ที่แห้งแล้งใบเขาก็จะเล็กๆหน่อย แต่ว่าเขาไม่ตายค่ะ คือเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาอดทนมากๆอ่ะ ทนอดน้ำอด อาหารอะไรก็ได้นะคะ ไปขึ้นอยู่ตาม ขอบกระถางปูนยังขึ้นเลยค่ะ หรือว่าบนพื้นปูนที่มีความชื้นนิดหน่อยนะคะ หรือว่าขอบกระถางเนี่ยเขาก็ขึ้นได้ เป็นความมหัศจรรย์ของเจ้าเศรษฐีพันล้านนะคะ หรือว่าเจ้า Kalanchoe หรือว่า พืชสายพันธุ์กุหลาบหินอันนี้นะคะ นี่อันนี้มันเป็นแบบใบยาวแหลมนะคะ อันนี้ลูกอ่อนเขาจะออกสีม่วงๆเข้มนะคะ ดำๆนิดนึง อันนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วหลังใบเขาจะมีลวดลาย เก๋ไก่นะคะ อันนี้ก็จะเอาไปปลูกด้วย พี่มุกก็จะไปโรยไว้รวมๆกันเลย นะคะ ทั้งเศรษฐีพันล้านแบบใบธรรมดาใบแหลม เดี๋ยวจะเอาเศรษฐีล้านล้านไปด้วยนะคะ ก็เก็บรวมกันก็เขาก็จะเก็บยากนิดนึง คือถ้าเกิดเรารูดเลยเนี่ยบางทีเขาอาจจะร่วงหล่นนะคะ ก็เช่นเคยนะ ขออภัยกับ แขนอ้วนๆนะคะ ไม่ทราบจะหลบยังไงเนี่ย เวลาแล้วเวลาเราปลูกรวมๆกันเห็นไหม มันต้นนู้นต้นนี้รวมกันไปหมดเนี่ยสวยสวย เขียวขจีไปหมด อันนี้มันจะเป็นกระถางปูนนะคะ พี่มุกก็ ลงเอ่อยูโฟเบียอินคอนสแตนเตียไว้ใช่ไหม แล้วก็โรยเจ้าพวกเนี้ยไว้ เนี่ยเขางามแน่นนะ ก็สวย มันก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ คือแล้วแบบเวลาเราขยันเงี้ย เรารดน้ำเงี้ย เขาก็สดชื่นวันไหน เราไม่อยู่สักสัปดาห์หนึ่งไปเที่ยว <laughs> ไม่รดน้ำเขาก็อยู่ได้ค่ะ เขาก็ไม่ตาย เขาอาจจะแบบ ใบเขาอาจจะนิ่มลงบ้างอะไรบ้างเงี้ย แต่เขาเขาไม่ตายแน่ๆ เพราะเขามารดน้ำ เรามารดน้ำให้เขาอีกที เขาก็กลับมาสดชื่นค่ะ ข้อดีของการเลี้ยงไม้อวบน้ำนะคะ ก็คือ เราไม่ต้องเป็นภาระที่จะต้องรดน้ำทุกวันนี่ อันนี้อันเล็กๆเราก็รูดลงมาเลยค่ะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆเป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยนะ เก็บลูกๆพวกเนี้ย แล้วก็เอาไปโรยตรงนู้นตรงนี้ บางทีเวลาเขาเอ่อร่วงลงพื้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็งอกขึ้นเอง แต่ว่าอาจจะต้นไม่โตมาก เพราะบางทีเขาไม่ได้มี พื้นดินนะคะ ให้รากเจริญเติบโตเงี้ย แต่เขาแบบอยู่ตามขอบๆซอกๆเงี้ย เขาก็งอกค่ะ ใครที่ปลูกอยู่เนี่ยจะทราบดีว่า เขา ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก มันจะเข้าข่ายแบบเป็นพวกวัชพืชหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว ถ้าเกิดใครได้ลองเริ่มไปเลี้ยงเนี่ย ก็จะ <laughs> เขาเรียกอะไรล่ะ มันก็จะเยอะไปเรื่อยๆลามจากหลังบ้านไปหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่มุกชอบ พี่มุกชอบความ ความเขียวมีสีสันของเขา แล้วถ้าเขาสลับกับเจ้าเศรษฐีล้านล้านซ้ายมือเห็นไหม สีออกเทาๆที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตีนจิ้งจกอะ่ะ เพราะว่ากิ่งเขาอะ่ะ เขาจะมีแตกออกมาคล้ายๆตีนจิ้งจก อันนี้เราพูดถึงต้นซ้ายมือนะ แต่ที่พี่มุกเก็บเนี่ยมันยังเป็นเศรษฐีพันล้านใบสามเหลี่ยมอยู่นะ เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆให้ดู ดูสิ งามมากช่วงนี้ แต่ว่าตรงนี้แดดแรง ช่วงสายๆที่เวลาแบบพอมีเวลาว่างเนี่ยค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อยมี ประกอบกับอากาศเย็น เราก็แฮปปี้นะคะ มาเก็บ ต้นอ่อนเนี่ยแป๊บเดียวได้เต็มแล้ว <laughs> ได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปอีกสักหน่อยหนึ่ง เราก็พยายามเลือกที่เขาโต อันนี้ อันนี้เป็นเศรษฐีล้านล้าน หรือต้นตีนจิ้งจกหรือ Mother of Billion ใช่ไหม มันก็เป็นตระกูล Kalanchoe เหมือนกัน หรือว่ากุหลาบหินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีหลากหลายแบบแยกย่อยชื่อ ย่อยตามลักษณะของเขาออกไปอีกนะคะ แต่ว่าพี่มุกก็เรียกรวมๆเป็นพวก Kalanchoe ไปแล้วกัน เนี่ยต้นอ่อนเขาก็เล็กๆค่ะ ปลูกรวมๆกันค่ะ ให้เขาขึ้น เอ่อ รวมๆกันไปเลย หลากหลายรูปทรงจะสวยมาก เนี่ยค่อยๆเก็บ อันนี้ต้นอ่อนเขาจะอยู่ที่ปลายใบเท่านั้นนะ แต่ก็พร้อมที่จะเติบโตและมีรากแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับเขาเลยนะ แล้วเวลาเขามีต้นอ่อนแน่นๆนะ มันจะดูเป็นดาวกระจายสวยมาก เนี่ยเก็บใส่ถาดไปค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไปโรยหน้าบ้าน เดี๋ยวอีกหน่อยหน้าบ้านก็จะมีเยอะ แล้วมันเหมาะกับสวนกระบองเพชรของของเรานะคะ ถ้าเกิดเราปลูกสวนกระบองเพชรใช่ไหม แล้วเราไม่อยากให้เกิดความแบบอะไรอะดูแล้วมันแห้งแล้งอะค่ะ เราก็เอาเจ้าพวกนี้ไปปลูกแซมๆ หรือว่าตามที่ที่แสงแดดไม่จัดมากนะคะ พวกนี้ก็สามารถอยู่ได้แล้วก็สวยได้ อาจจะไม่ต้องแบบแดด หกแปด ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้แบบแดด สองสาม ชั่วโมงเขาก็อยู่ได้ค่ะ หรือว่าแทบจะไม่มีแดดเลยก็อยู่ได้ แต่ว่าลักษณะต้น ลักษณะสี ลักษณะรูปทรงใบอะไรเนี่ย เขาก็จะแปลกออกไปนะคะ อาจจะเป็นใบแบนๆ กลมๆ ไม่แหลม ไม่หนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของเขา แต่ว่าเขาไม่ตายค่ะ เนี่ยตาม เอ่อ บางทีเวลาปลูกไม้กระถางเงี้ย มีต้นหลักอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ รอบๆเนี่ยพี่มุกก็จะโรยพวกนี้เอาไว้ เวลาฝนตก เวลารดน้ำ เวลาหน้าฝนอะไรเงี้ย เขาก็ช่วยดูดซับน้ำให้ มันก็เป็นการแบบเขาเรียกอะไรอะ พึ่งพากันตามธรรมชาตินะคะ เอ่อ อย่าไปมองว่าเขาจะมาแย่งอาหารต้นหลักนะคะ เพราะว่าจริงๆต้นไม้ทุกต้นนะเราก็ให้ความสำคัญเขาเหมือนกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นหลักต้นอะไรเนี่ยเห็นไหมตรงกระถางเนี่ยจริงๆอ่ะพี่มุกปลูกไอ้นี่อะไรล่ะ ไตรโกนาด่าง หรือสลัดไดด่างนะคะ แต่พี่มุกก็โรยเศรษฐีพันล้านเศรษฐีล้านล้านไว้นี่ตอนนี้อันนี้ อันนี้พยายามจะรูดเขาค่ะ แต่ท่าทางจะไม่สำเร็จ เห็นแต่มืออ้วนๆ คือกล้องอะตั้งเอาไว้ตาก็มองไม่เห็นเนี่ย จะรูดให้ดูว่าแบบนี้ เราก็ไม่อยากให้เขาหัก แล้วต้นเนี้ยเลี้ยงให้เขาโตๆนะคะ กิ่งเขาก็จะสูง สูงได้เป็นเมตรนะคะ เนี่ย กิ่งเขาก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าต้นเขาจะแข็งแรงแบบนี้ได้เนี่ย เขาต้องได้รับแดดนะ ถ้าเกิดเลี้ยงแบบแดดน้อยนะ กิ่งเขาก็จะไม่แข็งค่ะ เขาก็อาจจะเป็นต้นอ่อนๆ โอนเอ็น หรือว่าอาจจะไม่สูง แต่ถ้าแดดดีๆ โห อันนี้ อันนี้ดูโหดร้ายไปหน่อยป่ะไม่รู้ แบบว่ารวบ <laughs> รวบยอดแล้วก็รูด <laughs> ดูหดนิดนึงนะคะ ก็ ขำๆค่ะไม่ซีเรียสแต่ว่าเขาไม่หักนะคะ คือถ้าแดดแรงอะลำต้นเขาก็จะแข็งแล้วก็สูงขึ้นไปได้นะคะ ก็ดูเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนไม้แบบไม้ใหญ่สูงก้านแข็งสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สูงๆต่ำๆสลับกันไป เดี๋ยวเนี่ยค่ะ จะเอามาโรยแล้ว นี่คือที่ที่เราจะตั้งใจโรยนะคะ นี่เราโรยได้เลยนะคะ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องมาปลูกทีละต้นก็ได้ นี่คือต้นลีลาวดีนะคะ ซึ่ง ก็แตกใบเขียวข้างบนค่ะ แต่ว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเมื่อก่อนพี่มุกโรยหินสีขาวไว้แล้วรู้สึกเอ๊ะ นั่งไปนั่งมาถ้าตรงนี้เป็นสีเขียวๆก็สวยดี พี่มุกเลยเอาหินออกไปบางส่วนแต่ไม่ได้เอาออกทั้งหมด เพื่อที่ว่าเวลาต้นเขางอกเนี่ย เขาก็จะมีที่ให้พักพิงนะคะ มีก้อนหินคอยยึด และที่สำคัญคือถ้าโรยหินไว้แบบนี้สุนัขจะไม่มาขุด ถ้าเป็นพื้นทรายล้วนๆเดี๋ยวสุนัขจะมาขุดหรือไม่สุนัขก็จะมานอนทับค่ะ บ้านนี้มีสุนัขที่ เราเลี้ยงแบบ ปล่อยเขานะคะ เขาก็บางทีเขาก็มานอน ทับต้นไม้ ถ้าต้นไม้ที่แบบแบบนี้มันจะเย็น เวลาเขานอนแล้วเขาจะสบาย เขาจะชอบก็พังเป็นแถบๆค่ะ อันนี้ก็เลยโรยหินเอาไว้เพื่อที่เขาจะได้ไม่ขุดนี่ เราก็โรยไปแบบนี้เลยนะคะ เรามีเยอะค่ะ เราก็โรยไป ประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะคะ ต้นก็เริ่ม ตั้งตรงได้นะคะ บางทีโรยไปเนี่ยบางทีเขาก็เอ็นเอ็นคว่ำหน้าเนี่ยค่ะ แต่โดยธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวส่วนที่เป็นรากเนี่ยเขาก็จะ เลื้อยคลานหาพื้นดินความชื้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่มุกจะรดน้ำ เขาก็จะได้ความชื้นแล้ว แล้วก็ใบเขาก็จะหงายขึ้นเพื่อรับแสง โรยไปทั่วๆเลย ทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้ง เศรษฐีพันล้านธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วก็แบบใบสามเหลี่ยม แล้วก็เจ้าเศรษฐีล้านล้าน เดี๋ยวเขาก็จะขึ้น แน่นสวยนะคะเนี่ยโรย โรยไปเรื่อยๆเห็นไหม เราว่าเราเก็บมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าพอโรยแล้วก็ดูไม่ได้หนาแน่นเท่าไหร่ค่ะ โรยไปทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่มุกจะเอาน้ำมารดเลย เพื่อให้ความชื้นเขา แล้วก็ให้ต้นเขาเนี่ย ยึดไปกับดิน พอเขาได้ความชื้นเนี่ย เดี๋ยวรากเขาก็จะ เจริญเติบโตจิ้มลงไปในดินนะคะ เนี่ยโรยไปซะเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวเขาเอ่อจะ แทรกลงไปในชั้นทรายเองนะคะ ไม่ต้องกังวล อันไหนที่เขาอยู่บนหินเนี่ย เดี๋ยวเขาก็งอกได้ขึ้นง่ายมากค่ะ คือถ้าหลายๆท่านเคยปลูกแล้วจะทราบเลยนี่ ทีนี้ก็เอาน้ำมาลดเลย ใช้สายยางฉีดไปเลยนะคะ ฉีดให้ให้ความชื้นเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็เจ้าลีลาวดีก็จะได้ได้ได้การรดน้ำไปด้วย เพราะว่าต้นนี้เขาก็ยังต้องการน้ำอยู่ ตรงนี้ก็เป็นลาน ลานนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ตรงโคนเราก็เลยทำเป็น เอ่อ เว้นไว้ไว้สำหรับให้น้ำ คือจะปิดหมดเลยเดี๋ยว <laughs> เขาเรียกอะไร กลัวต้นไม้หายใจไม่ออก <laughs> เอาไว้แบบให้ให้น้ำเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็กลัวต้นใหญ่เขาอึดอัดนะ เราก็ได้ร่มจากต้นลีลาวดีเอาไว้นั่งเล่น นี่นะคะ อันนี้คือต้นสามเหลี่ยมที่เราปลูกไว้ในกระถาง เนี่ยโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้เขาก็จะสีออกเข้มๆใช่ไหมคะ เป็นเขียวเข้มออกม่วง แล้วก็ใบสามเหลี่ยม แล้วก็ถ้าเขาปนอยู่กับเศรษฐีพันล้านที่ออกเขียวใบกลมนิดนึงเนี่ย มันก็จะดูแตกต่างแล้ว แล้วถ้าเกิดมีเศรษฐีล้านล้านที่มันเป็นใบเป็นเส้นๆปนอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็จะดูน่ารักแปลกตาหลากหลายเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยพี่มุกปลูกรวมกันเอาไว้ อันนี้อยู่ในกระถางก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ เก็บต้นอ่อนมาโรยโรยไว้นะคะเนี่ยค่ะ พอถึงเวลาเขางอกขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเบียดเบียดกันแบบเนี้ย พี่มุกว่าสวยดีแล้วก็เป็นการคลุมดินที่ดูแบบสดชื่นดีนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปรดน้ำเขาทุกวี่วันนะคะ ให้เป็นภาระ อันนี้ก็คือสะดวกเมื่อไหร่ก็แวะมารดนะคะ ตรงนี้ก็ได้แดดพอสมควรเนี่ยเห็นไหม ใบเขาก็จะกลมๆ มันจะมีความหลากหลายของต้นนะคะ รวมอยู่ เป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนป่าเบญจพรรณน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแล้วก็มีเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีล้านล้านปนกันนะ ชื่อก็ดีใช่ไหมหลายๆท่านก็ชอบ อันนี้เป็นอีกกระถางหนึ่ง อันนี้ อันนี้แยกปลูกเอาไว้เวลาแบบใครมาขอแบ่งจะได้มาเก็บจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐีล้านล้านเนี่ยเห็นไหม พอต้นเขาโตเนี่ย แล้วถ้าเขาได้รับแดดนะ ลำต้นเขาจะแข็งแล้วเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงได้เกินเมตรหนึ่งนะคะ พี่มุกเคยปลูกนะ สูงไปเรื่อยๆเลยสวยดีก็เอาไม้ค้ำเขาเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเกิดไม่ค้ำนะ ต้นเขาทอดไปเดี๋ยวเขาก็ออกรากเนี่ย หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ชี้ชวนมาเก็บยอด <laughs> เก็บต้นอ่อนนะคะ ของเจ้ากุหลาบหินหลากหลายสายพันธุ์เพื่อนำไปปลูกต่อก็หวังว่าดูกันเพลินๆนะคะ คงมีความสุขได้ความรู้แทรกบ้างนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ที่นั่นก็มีต้นไม้อื่นๆหลากหลาย หรือว่ามีภาพสวยๆงามๆที่พี่มุกจะมักจะเอาไปลงไว้ในเพจนะคะ ก็ฝากไปกดไลค์หรือกด follow page เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มุกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ